สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอไยรุ่งนะครับ เป็นคนชัยภูมินะครับ แต่ว่ามาอยู่ทางลำพูนนะ <laughs> วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ บรรยากาศสดใสขนาดละ เพราะว่าเมื่อวานนี้ เป็นพายุนะครับ พายุฤดูร้อนเข้ามา แต่ก็เป็นพายุลูกบ่ใหญ่เท่าใดนะครับ ลม แต่ว่า ก็มีลมแฮงอยู่นะ มื้อนี้ก็อีมาย้ายฮังไก่ครับ ย้ายฮังไก่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน ฮังไก่เป็นจั่งใด นี่ครับ ฮังไก่ เบิ่งมันเนียนๆ ขนาดแล้ว นึกว่าเป็น ไอ้ที่จริงตรงนี้มันเป็นตอไม้ไผ่เก่าเนาะ ไม้ไผ่เก่า ไก่มันมาแอบไข่หม่องนี้ครับ กว่าจิฮู้คือมันหลายฟักไป มันไปหลายโตแล้ว ไอ้ไข่มันเป็นลูกแล้วนะ ก็เลยเฮ็ดฮังให้มันฟักโลด แต่ที่นี่ ไอ้ด้วยความที่ว่ามันเป็นไก่ลูกครึ่งครับ มันแม่นไก่เมือง ไก่บ้านเฮา มันเป็นไก่พันธุ์ไข่ผสมไก่เมืองเพิ่นเอิ้นนะครับ มันสิฟักบ่เท่ากันนะครับ บางเทื่อมันก็ฟัก ถ้าสมมุติมันมี 10 ฟองนะ 10 ลูก มันสิฟักประมาณสามลูก แล้วที่เหลือมันก็อีบ่ฟักเลยนะ ก็อีย้ายมันไปฟักหม่องอื่นนะครับ เพราะว่าลูกตัวที่ฟักมันออกมาก่อนหน้านี้ มันจิกระโดดออก แล้วก็ไอ้พวกแมวพวกหยังอีมากินมันนะครับ เดี๋ยวอีเอาไปไว้ในกรง ให้มันอยู่ต่อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ว่าอีย้ายจั่งใดทรงใดเนาะ มาเบิ่งกัน นี่ครับ ฟักออกมาแล้วก็ตายตัวหนึ่ง เสียดายขนาดเลย มันโศกอยู่ครับ มันกำลังโศกอยู่ ห่วงลูกมัน เดี๋ยวย้ายไปฟักอยู่ตรงในกรงครับ ตรงนี้บ่รอด ซ้อมเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเบิ่งต่ออยู่กรงครับ นี่ครับพี่น้อง เอาไปทั้งฮังเลยนะ ให้มันไปฟักอยู่ในกรงพุ้น เพราะซั่นบ่รอดครับ นี่ตายไปแล้วตัวหนึ่ง จ๋า หม่องนี่แหละครับ ฮังใหม่เขานะครับ เป็นกรง อันนี้ก็เป็นกรงไก่นะครับ ที่ผมมาเฮ็ดจากไอ้หยังก็เอิ้นระแนงที่แต่ก่อนผมขายเสื้อผ้าในกรุงเทพฯครับ แล้วขนกลับมาแล้วบ่ได้ใช้หยัง ก็เลยเฮ็ดมาเป็นกรงสี่เหลี่ยม มาเอาลวดมัดธรรมดานะครับเนี่ย กรงไก่เนาะ ให้มันอยู่ในนี่นะครับ ส่วนอีกหม่องหนึ่งเพิ่นก็กำลังฟัก กำลังเนี่ยออกไข่นะครับ หม่องนี้เห็นบ่ มันมีสองกรงติดกันนะครับ นี่มันมาฟักอยู่นี่ มันจั่งอีรอดครับ บ่ซั้นบ่รอดแท้ๆครับ ผมซ้อมเบิ่งแล้ว บ่รอดดอก เห็นฟักอยู่นี่แล้วก็ เดี๋ยวก็หาหินหาหยังมาง้อยให้มัน ให้ลูกมันกระโดดออก เพื่อลูกมันกระโดดออก ให้ได้โดดเข้าหาแม่มันได้นะครับ ถ้ามันฟักเบิดทุกตัวแล้วก็ค่อยจิปล่อยมันเด้อ เดี๋ยวขอแต่งกรงจักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็หินพวกนี้เอาไว้กองไว้ครับสำหรับกรณีที่ว่าลูกไก่มันเพิ่นมันกระโดดออก มาอยู่ข้างนอกเนี่ยนะเพราะว่ากรง ของแม่มันสูง มันนี่กระโดดเข้าหาแม่มันไม่ได้นะครับก็ให้มันวิ่งมาทั้งพี่ วิ่งมาทั้งพี่แล้วก็มันนี่กระโดดขึ้นหินเองอย่างมันธรรมชาติของมันนะครับ ส่วนหินใน เขาเรียกอะไรไอ้อย่างไอ้กระบะน้ำเนี่ย ผมไม่ได้มีกระบะน้ำแบบเลี้ยงไก่ แบบมาตรฐานได้ครับ ของผมก็เป็นแบบนี้แล้วก็มันเคยมีประวัติว่าไก่น้อยมันกระโดดมันกินน้ำแล้วมันตกลงไป กลัวเขามาเห็นมันตายไปแล้วก็เลยเอาหินมาใส่ไว้นี่ เพื่อให้มันง้อยขึ้นนะครับแล้วก็หินทั้งพุ่นก็เพื่อให้มันง้อยกินน้ำนะครับของไก่น้อยเนาะไก่น้อยมันยังไม่แข็ง ประมาณนั้นครับ มีหลายอย่าง <laughs> มันเป็นกรงทั่วไปนะ เนาะจัดหินอีกสักหน่อยกัน ให้มันง้อยขึ้น สำนี่แหละครับ
นี่จริงๆแม่ไม่ค่อยชอบกิน
เรียบร้อยผงไก่ นางเอกน้อย <laughs> นางเอกน้อยกับนางเอกใหญ่
กินข้าวก่อนไปกินเหนียว กินเหนียวไหมคะ ไม่ใส่รองเท้าไปแม่เอารองเท้าให้ไป
สวัสดีค่ะ นางเอกน้อย สวัสดีค่ะเนาะ อันนี้ก็คืออาหารไก่ที่ผมใส่อยู่ทุกมื้อนี้นะครับ มีก็บ่ได้มีหำมีหยังเพิ่นที่เพิ่นเป็นสูตรเพิ่นหรอกครับก็เป็นสังเกตเบิ่งมีข้าวเปลือก ข้าวเปลือก ปลายข้าวเม็ดข้าวข้าวโพดซะส่วนใหญ่นะเลี้ยงนะเพราะว่า อันนี้คืออาหารรองท้องประมาณนั้นล่ะ รองท้องแล้วที่เหลือมันก็ ไปหากินนะ นี่คือไก่ลูกครึ่งนะครับ เอาจ่าฝูงไว้ตัวเดียวคือตัวผู้ ตอนนี้เป็น ไปเคลียร์หากินไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เพราะจริงๆที่จริงก็ ภารกิจตอนเช้าตื่นเช้าขึ้นมายังบ่แปรง แข้วล้างหน้าก็ส่ำนี้นะครับประมาณว่าตื่นขึ้นมาก็ให้อาหารไก่ให้อาหารปลา นะครับแล้วก็เบิ่งรอบๆบ้านเนาะ แล้วมื้อนี้มันมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ไก่มันไปแอบไข่ผมบ่รู้ปกติไข่นี่คือพวกผมมี เอามากินนะครับบ่ให้มันฟักออกมาเป็นโตเพราะว่า ผมบ่ได้เร่ง เล่นแบบว่าเลี้ยงเน้นขายเน้นให้มันไข่ไปขายอิหยังนะเน้นเอาไว้กินในครอบครัวอย่างเดียวก็ มื้อหนึ่งก็5-6ฟองมันก็เหลือเฟือแล้วครับกินบ่ทันแล้วครับเพราะว่าก็บ่ได้กินไข่ทุกมื้อเนาะมันก็ ลางเที่ยก็เต็มตู้เย็นเลยเอาไว้แบ่ง พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่นะครับแล้วก็ได้ขายอยู่นะครับแต่ว่าไข่มันบ่แม่นไข่ลูกใหญ่น่ะนะมันเป็นไข่แบบว่าไก่บ้าน มันก็เลย เพิ่นบ่ค่อยนิยมกันนะครับไก่ประเภทนี้เนาะ ก็ อาศัยว่าเลี้ยงแล้วมันหากินเองได้นะคันไก่พันธุ์ไข่ในส่วนใหญ่มันบ่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องหากินแล้วก็ เรื่องเอาตัวรอดเรื่องวิ่งเรื่องปราดเปรียวบ่ค่อยนะครับแต่ว่าไก่พันธุ์นี้ลูกครึ่งนี่มันปราดเปรียวนะครับมันหากินเองได้ มันก็ประหยัดอาหารของเราไปส่วนอาหารที่ผมเลี้ยงก็เป็น ข้าวโพดนะครับข้าวโพดผสมกับข้าว ปลายข้าว แล้วก็ มีข้าวเปลือกที่เพิ่นแบ่งขายไว้นะฮะ3ถุง50เอามาผสมกับข้าวโพด นะฮะเดี๋ยวมันก็ ที่จริงเคยมีอัปเดตไปแล้วนะในเรื่องของ อาหารของไก่เนาะ ก็จั่งใดก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจั่งใดอย่าลืมติดตาม พอไยรุ่ง Channel เนาะเป็น Channel ที่แยกออกมานะครับต่างหากจาก Channel ที่สอนเรื่องการสร้างเครื่องมือออนไลน์แต่จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยเด้อ ไปละ ไม่ง่ายง่ายหางไก่ดิ นี่นางเอกน้อย <laughs> ผมมีลูกสองคนครับลูกชายใหญ่คนหนึ่งและลูกสาวละ <coughs> คนนี้ ทำไมเหรอ
อร่อยอะฮะ
ขนม
นี่ไปตัวยายกะ
ไปอ่ะ
ไปอ่ะ
ไปกับยายอ่ะ
เดี๋ยวแม่มาตามเนาะ ไม่
ไปกับยายอ่ะลูก
ไปเจอเนาะ
โอ้อันนั้นหัวมันกันไหม
สำปะหลังเลยกะ
โอ้
ยายเอาไปต้ม
ได้กะ
นึ่งก็นั่นก็อันนึ่ง
แม่เฒ่าครับ เสร็จเรียบร้อยภารกิจตอนเช้าเด้อ อ๊บนี่
พ่อกินไหม
ฮะ
พ่อกินด้วย
พ่อกินด้วยพ่อไม่กินแล้วลูกพ่อยังไม่หิว พ่ออยากกินกาแฟมากเลยตอนนี้นะ บ๊ายบายกันบ๊ายบาย